สวัสดีค่ะ Kitchen Kunming วันนี้เราจะมาทำเมนู คุกกี้ธัญพืชนะคะ ส่วนผสมมีไม่มากเลย มันเป็นธัญพืชแบบว่าเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแป้ง ก็มีแค่นี้เอง ถั่วต่างๆที่เราชอบเลย เดี๋ยวส่วนอัตราส่วนผสมเนี่ย เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มีไข่ขาว มีน้ำผึ้ง เกลือ แค่นี้เลย เดี๋ยวเราก็คือชั่งน้ำผึ้งไว้นะคะ ปริมาณน้ำผึ้งกับไข่ขาว เท่ากันเลย ใส่ผสมกันได้เลยค่ะ ทำง่ายมาก แม่น้องจะไม่เอาไป คนผสมอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ถั่วแตกหักเยอะแยะค่ะ ก็เลยใช้วิธีคนผสมให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยเอาไปผสมกันอีกทีนึง ใส่เกลือเพื่อให้รสชาติมันดีขึ้นหน่อยค่ะ เกลือจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งของเราได้ค่ะ คนให้ส่วนผสม เข้ากัน นะคะ แค่นี้เอง ลืมอย่างหนึ่งค่ะ กลิ่นวานิลา พอได้กลิ่นไข่นึกขึ้นได้ กลิ่นวานิลาช่วยดับคาวไข่นะคะ ใส่ไปประมาณ สัก ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาแล้วแต่ยี่ห้อค่ะ ไข่ขาวนี่ก็เหลือจากการทำทาร์ตไข่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ผสมลงไปเลย เราก็คนผสมถั่วทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็เอาไปกรุใส่พิมพ์ ใส่ถาดอบได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะกรุถ้าเราทำไวเราก็เปิดเตาอบไว้เลยนะคะ แต่ถ้าเราทำช้าก็ทำไปสักครึ่งทางแล้วค่อยเปิดเตาอบก็ได้ค่ะ ใช้ไฟประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบองศา ส่วนเวลาต้องดูสีเอาเป็นหลักค่ะ เวลาคร่าวๆเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะคะ ไปอบไปพร้อมกันเลยค่ะ แม่น้องจะใช้ถ้วยตวงหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงช่วยตวงนะคะ ถั่วเยอะมากเลยค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปค่ะ การหมุนน่ะจะช่วยให้มันอยู่ทรงดีขึ้นนะคะ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ชิวๆบอกว่าเป็นเมนูดูดพลัง ทำแล้วลูกค้าจะติดใจ
เตรียมตัวอบกันได้เลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณหมิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ